เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตลาดนัดรถมือสองนะครับ ผมโดมมี่นะครับ วันนี้เป็นกลางสัปดาห์แล้วนะครับ ผมได้นำรถนะครับ มาให้ท่านชมอีกคันหนึ่งนะครับ อาทิตย์นี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถยุโรปนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ เป็น Peugeot นะครับ สี่ศูนย์แปด นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับ และบอกเลยว่าคันนี้นะครับ รถมือเดียวหมอใช้นะครับ เป็นอาจารย์หมอใช้นะครับ ใช้ดูแลรักษามากนะครับ วิ่งแค่แสนเดียวเท่านั้นเองครับ ใครนำไปใช้นี่เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันงามขนาดไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยแบบวัวตายควายล้มเป็นลมล้มทั้งยืนนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ model year ปี สองพันสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับ พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ เมื่อกี้นี้ชมรอบคันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบหลังคามั่งนะครับ หลังคานะครับ สียังคงสดและสวยอยู่นะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ คันนี้ไม่ใช่เดิมบางทั้งหมดนะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ นี่ครับ รุ่นนะครับ ตรงกับทะเบียนรถยนต์นะครับ สี่ศูนย์แปด นะครับ ประตูหน้าขวาฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ นะครับ คันนี้นะครับ เปรียบประดุจรถใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าเปรียบประดุจรถใหม่นะครับ ใครได้ไปนี่ ผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้ม คุ้มจะโคตรนะครับ มาดูชายล่างนะครับ ขอบประตูแล้วก็ขอบประตูด้านในนะครับ ค่อนข้างจะสีสม่ำเสมอเลยนะครับ ขอบยางนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่ฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ระบบไฟฟ้าทำงานทุกจุดนะครับ พวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ เหมาะกระชับมือนะครับ ในการควบคุมนะครับ ขับง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ไม่มีแตกหักฉีกนะครับ คนสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ แอร์นะครับ เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เกียร์เป็นแนวซิกแซกนะครับ เป็น safety นะครับ สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ สามารถสับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ control ได้ควบคุมนะครับ change เกียร์ได้นะครับ ให้ความปลอดภัยนะครับ ทุกการเดินทางนะครับ มาดูผ้าหลังคาข้างบนนะครับ ผ้าหลังคาไม่มีหย่อนยานย้วยนะครับ ค่อนข้างสะอาดดีนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ไม่มีฉีกขาดแล้วก็แตกลายงานนะครับ เป็นรถนะครับสไตล์ผู้บริหารแบบสปอร์ตนะครับ มาดูประตูด้านหลังนะครับ ขวานะครับ ด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะ ซอกประตูหลังขวาและบานพับสองจุดนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ขอบประตูนะครับ ด้านล่างนะครับ และด้านบนนะครับ ด้านในนะครับ ขอบประตูเนี่ยนะครับ สีสม่ำเสมอยางไม่มีฉีกขาด และเหนียวติดมือนะครับ ใครได้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าให้รางวัลกับชีวิตได้เลยนะครับ คันนี้นะครับคุ้มมากนะครับ แสน บวกบวกนิดๆเท่านั้นเองครับ ท่านสามารถได้รถยุโรปนะครับ สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับมินิคูเปอร์นะครับ ให้อัตราเร่งดีนะครับครับ ทุกรอบและความเร็วนะครับ ท่านจะสนุกกับการขับขี่นะครับ ไม่ว่าความเร็วต่ำถึงความเร็วสูงนะครับ คันนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะเป็นเหล็กชนิดหนานะครับ เป็นเหล็กเดียวกับนะครับ เครื่องบินนะครับ ทำให้ตัวถังเนี่ยเหนียวแน่นนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ทุกการเดินทางนะครับ บังโคลนหลังขวานะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ รางน้ำฝนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านดีนะครับ ไม่มี รอยผุใดๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใหม่เลยนะครับ กริบเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยกริบเลยนะครับ แสนบวกๆเท่านั้นเองนะครับ ใครนะครับที่กำลังดูรถระดับ หนึ่งแสนนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมจับต้องได้ครับ จับต้องได้ อย่างอย่างดีเลยแหละครับ ท่านผู้ชมครับ ใครนะครับที่กำลังดูรถญี่ปุ่นดู หันมาดูรถคันนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย ถูกกว่ารถญี่ปุ่นบางรุ่นอีกนะครับ มาดูขอบประตูหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะ ซอกประตูและ บานพับสองจุดหลังซ้ายนะครับ ไม่มีพ่นซอกนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ขอบประตูและชายล่างนะครับ นะครับ สีสมบูรณ์ดีนะครับ กริบมากเลยนะครับ คันนี้บอกเห็นแล้วต้องว้าวนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับขอบประตูด้านหน้านะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับสีสม่ำเสมอนะครับไม่มีพ่นนะครับสีเดิมนะครับ บางนางบวชนะครับไม่ใช่นะครับเดิมบางทั้งคันนะครับซอกประตูนะครับและบานพับสองจุดนะครับ สีน่ะนะครับสม่ำเสมอไม่มีพ่นนะครับ แล้วก็ขอบประตูด้านในนะครับสีสม่ำเสมอนะครับขอบยางไม่มีฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับ ท่านผู้ชมครับกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เราเจอเจอกันอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละสามคันถึงสี่คันนะครับผมเพิ่มให้แล้วนะครับอาทิตย์ละสามถึงสี่คันนะครับผมจะหารถคันถูกๆนะครับสวยๆนะครับราคาที่ท่านผู้ชมจับต้องได้นะครับแล้วก็ถูกนะครับกว่าตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้จับจองนะครับเป็นเจ้าของนะครับซื้อไว้ใช้ก็ดีนะครับซื้อไว้ขายต่อก็ได้กำไรนะครับ ขอบประตูนะครับขอโทษนะครับขอบฝากระโปรงนะครับก็คงสีสม่ำเสมอนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ